เป็นจั่งใดแม่ ฝนอากาศเป็นจั่งใด ฝนลมคือได้ออกคักคักแท้
ฝนฟ้าอากาศมันมาจั่งใด มันมาบึ้มบาดเดียวมันก็ไปโลดน่ะ
อ๋อ
เออ บ่เคยจักเทื่อ แม่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
จักปีแล้วบ่เกิดเหตุการณ์จั่งซี้
70 ปีนี่ล่ะ
โอ้ บ่เคยพ้อ
จักเทื่อ บ่เคย ถามเพิ่นโลดน่ะ
แต่ก่อนมันก็มาหน่อยๆ มันบ่ได้มาเต็มที่จังซี่
มาใหญ่ปานนี้
อันนี้มันมาหักโค่นเลยล่ะนี่
ยกเบิดบ้านเลยบ่ครับ
มันยกเบิดบ้านครับ
ยกฮอดโคนต้นไม้ไป
กับเบิ่ง เบิด ภาพเลยครับ มันเป็นแบบใดอะ เกลี้ยงมิลินบ่
เกลี้ยงไปเบิด
<laughs> ครับผม
ต้นไม้ต้นมันมีขาดลงเบิดแหละครับ
มีอันทหารมาซอยเป็นจั่งใดรู้สึก
อ้าว จั่งใดครับ ก็ดีใจแล้วเนาะ มีผู้มาซอยน่ะ
ครับผม
เออ ดีใจ มีผู้มาซอยจ้ะ เอา ขอบคุณหลายๆ ลูก
ครับ
เออ
พอดี
เป็นพ่อแม่นี่ต้องภูมิใจดีใจ เห็นทหารก็ดีใจแล้วครับ รั้วของชาติ ครับ เฮ็ดจังซี่แหละครับ ที่ถูกต้องแล้ว
ดีใจแล้ว
ลางเทื่ออาจสิซอยบ่ถึงปานใด เพราะว่าคนก็คือจั่งเห็นมันได้รับความเดือดร้อนหลายหลังเนาะครับเนาะ
ครับ
หลายเนาะ
ธรรมดาก็ค่อยๆ เฮ็ดไปก่อน
จ้ะ
ก็สิได้เฮ็ดอยู่หลายมื้ออยู่ครับ
จ้ะ
ครับ โอ้ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม ก็สิซอยเต็มที่ครับ เท่าที่สิซอยได้
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
โอ้ย อยู่โซนนี้หลายหลายหลังอยู่ครับ ที่ออกแบบนี้นะ ที่เกลี้ยงมิลินนั่นสิ
ครับ
อยู่หั่นก็สองหลังหรือสามหลัง ครับ อยู่ตรงที่ของทหารคือกัน ของจ่าเทิดรัก นาหัวนิน
ครับผม
ครับ ก็ตรงนี้บุญโฮมธรรมนาทองนี่ครับ ใกล้ๆ กัน
ครับ
อันนี้ก็เปิดเอาเบิดนี่
ครับผม
เกลี้ยงมิลิน ครับ แต่ในส่วนสามแยกกัน ตรงที่เพิ่นผ่านมา ทหารผ่านมาครับ
บ้านนี้เป็นหลายสิบหลังคาอยู่ตัว
เห็นอันเพิ่นแจ้งตอนแรกว่า 60 ครับ ประมาณ 60
60
มื้อนี้ก็ไปหลายหม่องนำล่ะ ทั้งตอนเช้าก็ไปโรงเรียนครับ
ครับ
ตอนเช้าก็ไปโรงเรียนกุดดินจี่วิทยาคม
มาลูกก็ได้
ครับผม
เออ ดีใจด้วย
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ สวัสดี
ครับ ครับ